ไปดูที่ฟากกาตาร์กันบ้างค่ะในขณะที่กาตาร์เขาเผชิญกับวิกฤตทางการทูตนะคะแล้วก็มีการปิดกั้นทางคมนาคมจากเพื่อนบ้านสมาชิกชาติอาหรับด้วยกันด้วยแต่ว่าล่าสุดนั้นกาตาร์ออกมาประกาศนะคะว่าไม่หวั่นและจะเพิ่มกำลังการผลิตตัวก๊าซธรรมชาติให้ได้อีก 30% ในอีกหลายปีข้างหน้าค่ะ ซาอัดเชริดา อัลกาบี ประธานและ CEO กาตาร์ปิโตรเลียมคาดว่าจะสามารถเพิ่ม
Last April, we announced
ปริมาณการผลิต
our intention to develop a new gas project
ก๊าซธรรมชาติอีก 30% ภายในปี
in the southern sector of the North Field.
2022 ถึง
After further technical studies,
2024 ซึ่งจะทำให้ยอดการผลิตก๊าซธรรมชาติเหลวเพิ่มขึ้นเป็น
we concluded that the best option is to double the size of the project
100 ล้านตันต่อปี จากปัจจุบันอยู่ที่ 77 ล้านตัน
from 2 to 4 billion cubic feet a day.
ปัจจุบันกาตาร์เป็นผู้ผลิตก๊าซธรรมชาติเหลวรายใหญ่ที่สุดในโลกและการประกาศเพิ่มการผลิตในเวลานี้ถูกมองว่ามีจุดประสงค์ทั้งทางการเมืองและเศรษฐกิจในขณะที่ประเทศเผชิญความขัดแย้งทางการทูตที่เลวร้ายที่สุดในรอบหลายปีแต่อัลกาบียืนยันว่ากาตาร์ยังไม่มีแผนยกเลิกการส่งออกก๊าซให้กับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หนึ่งในประเทศที่ตัดความสัมพันธ์ทางการทูตกับกาตาร์ เมื่อวันจันทร์ซาอุดิอาระเบียสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์บาเรนและอียิปต์ประกาศขยายเวลาเส้นตายอีก 48 ชั่วโมงให้กาตาร์ปฏิบัติตามเงื่อนไข 13 ข้อเพื่อรื้อฟื้นความสัมพันธ์ทางการทูตซึ่งมีทั้งการปิดสถานีโทรทัศน์อัลจาซีราปิดฐานทัพตุรกีในกาตาร์ลดระดับความสัมพันธ์กับอิหร่านและตัดสัมพันธ์กับผู้ก่อการร้ายและองค์กรสุดโต่งต่างๆในวันเดียวกับที่กาตาร์ได้ยื่นคำตอบให้คูเวตแล้วแต่ยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดขณะที่ก่อนหน้านี้กาตาร์บอกว่าจะไม่ทำตามเงื่อนไขที่กำหนดขึ้นเพื่อต้องการให้ปฏิเสธ